สลบเลยนะ
โอ้ มึงยืนทำที่อะไรยังไง มึงเข้าไปดิ เดี๋ยวมึงจะโดนไส้บุรีรัมย์เหรอมึงมึงจะโดนไส้บุรีรัมย์เหรอมึงมึงจะโดนไส้บุรีรัมย์เหรอมึง แม่ ยืนโต๊ะแข็งอยู่ได้ อ่านนี่ตะกร้อน่ะ
ดูพี่โตไทยไง เฮ้ยบอกผิดคนเลย ยังไทย
โทษพี่เขาด้วย
เออดีมาก
เออ
นักขอโทษด้วยทันละ
เตะดีไม่พอต้องทำใจงามด้วยมึงเข้าใจไหม
ได้ไหม
ต้องขอโทษแบบนั้นแหละถูกแล้ว
แต้มเลย หกหนึ่ง
ได้ไหมโน่ ได้เพื่อน ดู ดู ดูอ่ะดูอ่ะ
รับครับพี่